ประมาณนี้ออกจากนี่ใช่ไหม เวลาเวลาเร่งกันโน้มหน้าเวลาเบรกลงมาเขาจะมันทำเรา ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเป็นธรรมชาติเอง พอได้อย่างงี้ปุ๊บมันเบาแล้วมันก็ง่ายแล้วมันจะล็อกแฮนด์ล็อกแฮนด์ขี่ไม่ได้ มันเยอะมันเยอะ เร่งเปิดสุดเลย เดี๋ยวมันจะมี
อันนี้เปิดแบบว่ากั๊กแบบเปิดแบบนิดเดียว
พอเปิดลั่นปุ๊บเนี่ยถามว่ามันจะแกว่งมันขวางใช่แต่ในวิชาคลัตช์ตัดต่อแต่ง ตัดต่อแต่งฟังให้ดี ตัดต่อแต่งฟังให้ดีวิชาคลัตช์นะหน้าตัวซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะ เออ ดีๆนะ หน้าที่เบรกหน้าที่แต่ละมันต้องหลายอย่างเยอะต้องเข้าใจรู้พอพื้นฐานนี้ปุ๊บ พอพื้นฐานนี้ปุ๊บมันง่ายนะ วางตัวสวย เอ่อถูกจังหวะ ไปหลายถูก ที่เขาเร่งเด็ดขาดแม่งมาเลย มันทรงตัวดีไง ทรงตัวดีใครจะกล้าทั้งนั้นวะถ้าเกิดมันจะซิ่งจะขึ้นใครจะไปกล้า นะแม่อันตรายใครจะอยากเร็วนะไม่อยากเร็วแต่มันไปแล้วเสียหายมันนู่นมันนี่นั่นเนี่ยถ้าคนเป็นแล้วมันง่ายไง ถูกต้องแล้วมันง่ายไง ถ้าถ้าขี่เองมันก็ได้อะแต่แต่ฝรั่งมันเข้าไงฝรั่งเลี้ยงลูกนี้ อ่า คนจีนน่ะ เลี้ยงลูกอย่างหนึ่งคนไทยเลี้ยงอย่างฝรั่ง คนจีนลูกขยันเพื่อให้เขามีเงินร่ำรวยนะ ฝรั่งเลี้ยงลูกให้หาความจริงในโลกนี้ หาความจริงบนโลกนี้เองคนไทยเลี้ยงลูกคุณหนู เลี้ยงสบายเลี้ยงเกียรติ คนไทยอ่ะเลี้ยงลูกเกียรติไม่สบายอะไรอะไรคุณหนูคนไทยอ่ะ คนจีนญี่ปุ่นเขาเลี้ยงลูกขยันเพื่อให้รวยคนไทยเลี้ยงลูกเกียรติคุณหนูกลัวนู่นกลัวนี่อะไรกันนู่นนี่นั่นโอ้โหหมดโตมาไม่ทำอะไรเป็นหรอก นะแล้วต่อไปนะคนที่เป็นนายทุนนะ นะเขมรพม่า ลาวยวนเป็นเจ้าของกิจการคนไทยเป็นจ้างเขามันขี้เกียจมันใช้ไปหมดแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรมันก็เป็นจ้างสังเกตตามร้านค้าจีนเจ้าของ จ้างคนไทยสังเกตดีๆร้านใหญ่ๆโตสังเกตสังเกตไหม
จับเรื่องนี้
สังเกตไหม
เปิดคันเร่งแล้วก็โน้ม พี่โยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ แข็งแรงเนี่ย
เอออย่างนั้น
พี่โยสวัสดีครับพี่โย
ใกล้
แข็งแรง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่โยชาคริต
โอ้ยวัดกับวัยรุ่นตลอด
พี่โยชาคริตสวัสดี
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
สวัสดีครับ
ครับพี่โย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ยังไง
ใกล้แล้ว
ใกล้จะเป็นเศรษฐีหรือยังไงโอ้ยใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ ใกล้ความจริง
โอ้โห ยังยังอยู่อีกนาน
บอกไม่ได้เลยเว้ย
บอกไม่ได้ปุ๊บปั๊บเลย
ร่างกายแข็งแรงมาก
ทีนี้มาลงมาเลงมาเยอะเลย บอกไม่ได้หรอก
หลายอย่าง
ไอ้อยู่แค่อยู่อะ
รักรักษาบางคนรักษา ร่างกายมาจนแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปม่งปุ้งเรียบร้อย
มันบอกไม่ได้เราบอกไม่ได้เรา
บอกไม่ได้
อยู่แค่อยู่
ใช่
ทำแต่หน้าที่ทำสวยกันใช้ได้พอแล้ว
พี่โยนั่งเครื่องมาแบบหรือว่า
ไม่ที่แรกก็จะให้นั่งเครื่องมาแล้วขับรถมาดีกว่า
รู้ว่าพอจีนเครื่องบินตกไม่ไม่มาดีกว่า
กลัวกลัวมันมงอย่างนี้เลยนะ มันไม่ใช่ลงอย่างนี้นะ
มันไม่ใช่เครื่องเดียวนะมันหลายเครื่องให้เครื่องเจ็ดสามเจ็ดนะ
เออมุ่งมานี่เลย
เออมันลงอย่างนี้เลยนะ
ดิ่งหัวลงมา
ทีแรกทีแรกจะซื้อตั๋วคือ
มีคลิปอยู่ข้างในด้วย